ทับทิมมาเที่ยวที่ไหนคะ สวนองุ่นค่ะ แอดพันเก้าไปค่ะทับทิมเดินไปกับป้าป่าชมวิวกันดีกว่า สาวน้อยพิงกี้ปะ
อาม่าอาม่าเด็ดดอกไม้
อาค่ะไปเดินไปนะคะ เพื่อนๆชมได้เลยนะทับทิมจะพาไปชมสวนองุ่น พันเก้า ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ไปเราเดินไปชมกันค่ะอ่าทับทิมพาไปชมค่ะ ตรงนี้คืออะไรคะ
มันมีดอกไม้
เออดอกไม้หุบๆใช่ไหม มาเร็วเร็วเร็วเราลงไปดูองุ่นก่อน ค่ะไปข้างล่างตรงนี้มันยังไม่โตค่ะ ไป
ใส่หมวกผมว่าแล้วเชียวต้องเตรียมหมวก
ค่ะทับทิมพิงทั้งตัวเลยค่ะวันนี้ เธอคือเด็กหญิงพิงกี้ค่ะ แล้ววิ่งอย่าวิ่งลูกอย่ากิ้ง เดี๋ยวกิ้ง นี่เป็นสวนองุ่น อากาศดีมากเลยเพื่อนๆเนี่ย วันนี้เราพามาชมสวนองุ่นกัน ส่วนเด็กหญิงทับทิมวิ่งนำหน้าไปนู่นแล้ว เขาบอกว่าองุ่นยังไม่สุกเลยแต่เรามาเที่ยวชมสวนกันก่อน นี่ นี่คือต้นองุ่นนะ เต็มเลย เดี๋ยวเราไปข้างหน้าแล้วเราไปชมสวนองุ่นกัน เรามาถึงฟาร์มองุ่น ทับทิมจะพาไปดูองุ่นกันค่ะ มีไหม นี่ไงลูก
นั่นไง
ใช่ลูกเขียวๆเล็กๆ
เดี๋ยวหนูไปให้
โอ้องุ่นน้อยยังพวงน้อยอยู่ยังไม่สุกลูก โอ้อากาศดีมากๆเลย นี่ไงลูกมาดูสิ ว้าว โอ้ยหมาเห่าใหญ่เลยแต่นี่พวงองุ่นดูสิเพื่อนๆน่ารักมาก เสียดายยังไม่สุกไม่งั้นเราจะได้เก็บองุ่นด้วยโลเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบใช่ไหมอ่ะ เสียดายเลย
โลร้อยยี่สิบเอง
ว้าวนี่นะฟาร์มองุ่น มันยังเขียวอยู่เขาบอกว่าต้องรออีกพักนึงจะกลายเป็น องุ่นพันธุ์ไร้เมล็ดสีม่วง นะ ก็จะเป็นฟาร์ม เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะบ๊ายบาย
กันนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย ที่นี่มีที่อะไรหุก สวนดอกไม้นิดๆใช่ไหมอ่ะทับทิม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดอกไม้สวย โอ้ยผีเสื้อนั่นเองอุ๊ย ไปเดินเข้าไปในสวนดอกไม้ไปชมกัน
ผีเสื้อจะอยู่แถวๆดอกไม้ไฟ
ค่ะ
มีกิน
เอาค่ะ เอาค่ะ ไปไหนดูซิมีดอกไม้อะไรบ้าง พาเพื่อนชมหน่อย
ไปที่ถ่ายรูป
เออมี ครับ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
ชิงช้า
<laughs> ชิงช้า โอเค
เรียกว่าชิงช้าไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์
<laughs> พูดผิดไง
ทำไมอ่ะ
ค่ะ พาไปดูก่อนเร็วไปดูต่อดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาเล่น
เรื่องนี้
นี่ตรงนี้มีที่ถ่ายรูปกับองุ่นด้วยลูกไหม ถ่ายรูปไหมคะ เอาหน้าไปโผล่อ่ะ เดี๋ยวเราพาพิมจะพาเดินไปดูไก่แจ้ด้วยนะ นี่ไงมีดอกไม้เยอะเลย ไปค่ะ
โอ้ยผีเสื้อ
ไหนเดินไปดูสิ
เอ๊ะ
ตรงนู้นน่ะในกรง
ว่าแล้วเชียวต้องดู
นั่นไงหัวเยอะเลยลูกมันนอนกันอยู่ค่ะ กุ๊ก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  นอนตากแดดกันเป็นแถวเลยลูก ว้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> เหมือนบ้านแม่เฒ่าไหม
หนูลองเรียกมัน
อ่าหนูลองเรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊กสิ นี่ไก่แจ้กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ตรงนี้เป็นบรรยากาศดอกไม้สวยๆเยอะเลย อากาศดีสุดๆเลยครับเพื่อนๆ มายายทับทิมไปไหนมาคะ
บอกหมามาอยู่หมามาตามมาดู
ค่ะ
อย่างนี้
อ่ะเอาทับทิมก็มาเจอชิงช้าอีกแล้วอ่ะลองนั่งชิงช้าดูไหมคะ
ก็บอกลองนั่งสิว่าบอกลอง
ชิงช้านี้ก็น่าเล่นนะเนี่ยแต่ป่ากลัวมันหักค่ะ <laughs> อ่ะหนูลองนั่งสิคะ
ป่าลอง ก็ป่านั่งนี้เดี๋ยวหนูนั่งนี้
อ๋ออันนู้นสบายกว่านะคะ
ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย